สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่มถูกแฟนเซอร์ไพรส์ด้วยของขวัญที่รอคอยมานาน กลายเป็นเรื่องราวที่สร้างความประทับใจให้แก่ชาวโซเชียลจำนวนมาก หลังจากที่มีผู้ใช้ TikTok ที่ชื่อว่า mali underscore mlw ได้โพสต์คลิปวิดีโอเซอร์ไพรส์สามี พร้อมข้อความที่ว่ารอมาสองปีวันนี้หนูมาแล้วความรักของทั้งบ้าน โดยภายในคลิปดังกล่าวจะเล่าเรื่องราวของชายรายหนึ่งที่ถูกแฟนเซอร์ไพรส์ว่าตนนั้นได้เป็นคุณพ่อสมใจแล้ว หลังจากรอคอยมานานซึ่งหลังจากทราบเรื่องนี้คุณพ่อมือใหม่ก็ถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความปลื้มใจ แถมยังรีบเดินเข้าไปบอกแม่ของตนเองอีกด้วย ซึ่งเมื่อแม่ของชายรายนี้ได้ยินดังนั้น ก็ถึงกับเฮไปพร้อมกับลูกชายเลยทีเดียว จนลืมว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ อย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ด้วยนะครับเชื่อว่าครอบครัวนี้คงจะเลี้ยงลูกอย่างมีความสุขแน่ๆ เพราะแค่รู้ว่ามีลูกยังดีใจขนาดนี้ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ